ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กิจทายอินเวอร์เตอร์ SUOER รุ่น หนึ่งพัน วี เอ ตัวนี้ของลูกค้าจากกทม ลูกค้าบอกว่า มีเครื่องมีกลิ่นไหม้ อ่า เปิดเครื่องไม่ติดนะครับ โอ้นี่ก็สวิตช์สวิตช์ก็เสียด้วยนะ สวิตช์มีปัญหาด้วย ตัวนี้ลูกค้าเคยส่งมาซ่อม ใช่ตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เคยส่งมาซ่อมแล้วครั้งหนึ่งเป็น รุ่นเดียวยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน ก็คือครั้งก่อนเนี่ยส่งมาซ่อมตัวเครื่องมีอาการบอดไหม้ ภาคจ่ายไฟเสียเสียหายหลายจุดนะครับ เพราะว่า พัดลมระบายความร้อนช็อตนะฮะ ก็ใน ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมก็น่าจะแนะนำไปว่า ให้ลูกค้าหมั่นตรวจเช็คพัดลมนะ เพราะว่าพัดลมช็อต มันทำให้เครื่องมีปัญหาภาคไฟเลี้ยงช็อต ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมช็อตถึงขั้นว่า บอดไหม้ทะลุได้นะครับ เหมือนครั้งที่แล้ว อันนี้ก็ไม่ไม่ทราบนะว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยสวิตช์ มีอาการลักษณะเนี้ยผมว่าพัดลมน่าจะมีปัญหา เหมือนเดิม แล้วก็ทำให้เครื่องช็อตเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าเครื่องที่เสียหายมาลักษณะเนี้ยผมก็จะแนะนำในคลิป เสมอว่าให้ลูกค้าใช้งานแล้วหมั่นตรวจเช็คพัดลมนะครับ ให้มัน ดูพัดลมด้วยว่ามันหมุนหรือเปล่า มันมี ทำงาน มีเสียง หรือว่ามันฝืดมันอะไรหรือเปล่าเนาะ ถ้าพัดลมมีปัญหามันจะเกิดปัญหา ตามมาแบบนี้นะครับ ก็คือ ทำให้เครื่องช็อต ภาคไฟเลี้ยงพังเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะ แต่ผมคาดว่าน่าจะเกี่ยวกับพัดลม อาการในลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าที่ซ่อมไปในอ่าตัวเดียวกัน น่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า โอ้โห น่าจะเป็นคนละตัวหรือเปล่า แต่เนี้ยนะครับ อ่าให้เพื่อนๆดูเลย อันนี้ก็ช็อตเสียหายค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ปัญหาเกิดจากอะไร อ่าเดี๋ยวดูพัดลมนะ อืม พัดลมฝืด ทั้งสองตัวเลยครับ นี่ เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นปัญหาที่ลูกค้าใช้แล้วไม่ค่อยดูแลกัน ผมเตือนทุกคลิปเลยนะ ที่ที่ซ่อมเกี่ยวกับอาการเนี้ยพัดลมไม่หมุน พัดลมช็อต พัดลมฝืด แล้วทำให้เครื่องช็อตไหม้เสียหาย เตือนกันทุกคลิปเลย แต่ว่า ก็ ลูกค้าก็ยังมีอยู่เรื่อยๆที่ใช้แล้วไม่ไม่ดูแลพัดลม นะฮะพวกนี้เราจะใช้งานอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องดูแลด้วยต้องถอดออกมาทำความสะอาดมาเป่าฝุ่นมาเช็คพัดลม นะครับ อันเนี้ยมันเป็นความผิดพลาดของลูกค้าไม่ได้เป็นความผิดพลาดของตัวเครื่องนะตัวเครื่องมันก็ทำงานของมันปกติ นะครับทีนี้พัดลม ระบายความร้อนเนี่ยมันมีอายุการใช้งานนะเราใช้ไปสักพักหนึ่ง คือจริงๆแล้วไม่ต้องถึงปีหรอกพัดลมพวกเนี้ยนะฮะประมาณสักสามเดือนสี่เดือนเนี่ยเราต้องถอดออกมาเช็คดูแล้วว่ามันฝืดหรือยังมีเสียงหรือยัง ยังหมุนปกติหรือเปล่านะครับถ้าเราใช้อย่างเดียวไม่ดูแลมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมเตือนเพื่อนๆทุกท่านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะครับพัดลมระบายความร้อนค่อนข้างสำคัญเวลาใช้งานก็หมั่นดูแลด้วย นะครับ หมั่นตรวจเช็คบ่อยๆไม่จำเป็นที่จะต้องหนึ่งเดือนเช็คครั้งเช็คทุกวันได้ยิ่งดีนะดูว่ามันหมุนหรือเปล่าอ่าวันนี้เราอยู่บ้าน อ่าก็ลองดูมันหน่อยนึง นะ อ่าสองสามวันอาทิตย์นึงก็มาดูมันหน่อยนึงนะครับ อ่าถ้าติดตั้งแล้วทิ้งเลยไม่ดูแลเลยเนี่ยก็เราก็จะต้องเสียค่าซ่อมนะอันนี้เสียหายเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ แต่น่าจะเป็นคนละตัวกับครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็ของลูกค้าก็ไหม้แบบนี้แต่ไหม้เยอะกว่านี้เนาะ ตัวตัวก่อนหน้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะไหม้บอร์ดทะลุไปเลย อันนี้น่าจะเป็นคนละตัวกันแต่ว่าเสียเหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะเลย นะฮะ ในตัวที่แล้วผมก็ได้น่าจะน่าจะมีการ แนะนำ ให้หมั่นตรวจเช็คพัดลมเนาะอันนี้ลูกค้า ตัวนี้ก็ยังเสียมาเหมือนเดิมนะครับอันนี้ลูกค้าดูคลิปแล้วนะครับ นะ ซ่อมกลับไปใช้งานเนี่ยนะครับ หมั่นดูแลเลยนะฮะพัดลมระบายความร้อนพัดลมนี่อาจจะต้องเปลี่ยนทั้งสองตัวเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เพราะว่ามันฝืดทั้งสองตัวเลยไม่รู้ว่ามันมันช็อตน่าจะช็อตเนาะถึงทำให้เครื่องไหม้นะฮะหมั่นตรวจเช็คเลยนะครับแล้วจะไม่เกิดอาการแบบนี้จะไม่เกิดความเสียหายแบบนี้นะ นะฮะ เดี๋ยวต้องถอดบอร์ดออกมาตัวนี้ นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ ส่วนนี้มันไหม้เยอะเลย ครับก็ถอดตัวบอร์ดออกมาตรวจเช็คอุปกรณ์ตัวที่เสียหายนะครับก็จะมี ทรานซิสเตอร์ ชุดไฟเลี้ยงนะครับมีซีเนอร์ไดโอด แล้วก็มี อ่าไดโอด บริเวณ ช็อกเก็ตสวิตช์นะครับ แล้วก็ช็อกเก็ตสวิตช์นี่ไหม้ไปเลย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวใช้วิธีการบัดกรีสายไฟเอานะครับ เดี๋ยวบัดกรีสายออกไปออกไปเลยนะฮะ แล้วก็สายสวิตช์ไหม้นะครับ ส่วน ตัวสวิตช์ผมแก้ไขให้แล้วนะ สวิตช์จริงๆมันมันก็เสียนะ อันนี้ผมแกะออกมาแก้ไข แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์คุมพัดลมตัวนี้นะครับ ก็คาดว่าพัดลมน่าจะช็อตด้วยหนึ่งตัวนะ อ่า เท่าที่ ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ ในส่วนของ ไมโครคอนโทรลเลอร์ตรวจเช็คแล้วไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่เสีย นะฮะก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายทั้งหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองจ่ายไฟ ดูว่า ตัวเครื่องจะกลับมาทำงานได้หรือเปล่า ครับก็เปลี่ยนอุปกรณ์ตัวที่เสียหายทั้งหมดแล้วนะครับ มีทรานซิสเตอร์ซีเนอร์ไดโอด มีไดโอดนะครับ แล้วก็อันนี้ สวิตช์บัดกรีสายไฟออกมาเนาะ เพราะว่าช็อกเก็ตมันไหม้ไปแล้วนะครับ บัดกรีสายไฟมาเข้าที่สวิตช์นะฮะ มี ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม นะตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวทดลองจ่ายไฟเข้า ที่ตัว Grid Tie Inverter ดู อ่าตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาที่ Grid Tie Inverter แล้วนะครับ ทดลองเปิดเครื่องนะ โอเค เครื่องเปิดติดแล้วนะครับ เดี๋ยววัด ชุดไฟเลี้ยง หน่อยหนึ่งว่ามีไฟออกมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งปกติจะต้องมี ไฟประมาณ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า โวลต์ วัดที่ขาหนึ่งของ ไอ ซี เจ็ดแปด เอ็ม หนึ่งสอง นะ อันนี้เป็นไฟเลี้ยงที่เราซ่อมนะ ชุดไฟเลี้ยงที่เราซ่อมนะครับ อ่ะ วัดได้ ยี่สิบสาม โวลต์ โอเค ชุดไฟเลี้ยงปกตินะครับ ตัว grid tie เปิดติดแล้ว เดี๋ยวลองจ่ายไฟ เอ ซี เข้าที่ตัวเครื่องดูว่าเครื่องทำงานได้ปกติหรือเปล่า จ่ายไฟ เอ ซี เข้าไป อ่า เครื่องรันแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ ต้องอยู่ที่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ หนึ่งร้อยวัตต์พอดี ผม limit กระแสของ power supply ไว้ที่ สาม แอมป์เนาะ มันจะได้ราวๆเนี้ยนะครับ หนึ่งร้อยวัตต์ อ่ะ โอเค ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ หม้อ หม้อแปลง converter มีเสียงจี๊ดๆหน่อยนะ เป็นปกตินะ บางตัวดัง บางตัวไม่ดังเนาะ สำหรับ grid แดง นะฮะ บางตัวดังแรงกว่านี้ก็มี อ่ะก็ เดี๋ยวประกอบนะครับ น่าจะมีพัดลม ที่จะต้องแก้ไขอีกเนาะอันนี้ในส่วนของตัวเครื่องนะฮะแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องทำงานปกติแล้วยังมีพัดลมอีกสองตัวเดี๋ยวต้องลองเช็คดูนะเดี๋ยวประกอบก่อน อ่ะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย มีส่วนที่เสียหายเพิ่มเติมนะฮะ ก็คือทรานซิสเตอร์คุมพัดลม อ่ามันเสียทั้งสองตัวในตอนแรกผมเปลี่ยนตัวนี้แค่ตัวเดียว ก็ตัวนี้มันเสียด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนเพิ่ม อีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็บริเวณไอตัวทรานซิสเตอร์ไดนะทรานซิสเตอร์ขับ MOSFET ภาค converter ตัวนี้นะ ขา ของทรานซิสเตอร์ ตะกั่วมันร่อนนะครับ ตอน run เครื่องทำให้มีเสียงหม้อแปลงค้างจี๊ดๆในตอนแรกนะ นะขามันร่อนขาหนึ่งนะครับมันไม่แตะ ตอนนี้ก็ได้ ย้ำตะกั่วไปแล้วปกติแล้วนะครับ พัดลมเสียทั้งสองตัวนะครับพัดลมไม่หมุนทั้งสองตัวเลย นะสรุปว่าพัดลมนี่ช็อตทั้งสองตัวเลยต้องเปลี่ยนพัดลม สองตัวนะฮะเปลี่ยนพัดลมสองตัวเลยนะครับ อ่าที่มีเพิ่มเติมนะก็ตัวนี้ ที่ซ่อมนะมีภาค ไฟเลี้ยง ยี่สิบสี่ โวลต์มีทรานซิสเตอร์มีซีเนอร์ไดโอดนะครับ แล้วก็ สวิตช์นะมีไดโอดแล้วก็แก้ไขสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็ทรานซิสเตอร์คุมพัดลม สองตัวแล้วก็ ภาคไดภาคไดขับ MOSFET converter นะอันนี้ก็บัดกรีเอานะขามันร่อนจริงๆถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่รู้เลยว่าขามันร่อนนะเพราะมันมองไม่เห็น แต่ทีนี้ไอตัวหม้อแปลงมันค้างนะครับแล้วก็กำลังวัตต์ที่มันได้ออกมาเนี่ยจริงๆมันต้องได้ร้อยกว่าๆเนาะเวลา test มันได้อยู่ราวๆแค่ร้อยวัตต์เท่านั้นเองผมก็เลยสงสัย ก็เลยหาสาเหตุ ก็ ตรวจสอบไปมาก็มาเจอตรงเนี้ยนะฮะที่มันมีปัญหาอยู่ นะครับ อ่า แล้วก็เปลี่ยนพัดลมสองตัวเนาะทีนี้เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะจริงๆถ้ากระแสสามแอมป์เนี่ย อ่ามันต้องได้อยู่ร้อยกว่าๆร้อยนิดๆนะประมาณร้อยห้าวัตต์ร้อยเจ็ดวัตต์ในตอนแรกเนี่ย มันได้แค่ราวๆร้อยเดียวเท่านั้นเองที่ทดสอบให้เพื่อนๆดูในตอนแรกนะอ่ะเนี่ย นะครับ ร้อยเจ็ดวัตต์เห็นไหมฮะต้องได้อยู่ประมาณนี้นะครับ ร้อยหก วัตต์ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยมันได้ราวๆร้อยวัตต์แล้วก็หม้อแปลงมีเสียงดัง นะแต่ไอเรื่องหม้อแปลงมีเสียงดังเนี่ยบางตัวมันก็ดังปกตินะ นะครับแต่ดังแล้ววัตต์ต้องปกติด้วยแต่ตัวนี้ดังแล้ววัตต์มันออกน้อยไปนิดนึงออกออกน้อยไปหน่อยนึง นะฮะ ก็เลยสงสัยแล้วก็ ไอ MOSFET converter มันมีอุณหภูมิสูงกว่าปกตินิดนึงด้วย นะครับซึ่ง ไอ ภาคไดมัน เหมือนคือไม่ใช่ว่ามันไม่ทำงานนะแต่ว่ามันไม่สมบูรณ์เพราะขามันขามันร่อนไปขาหนึ่งแต่ว่าสัญญาณมันก็วิ่งผ่านไปได้อยู่แต่สัญญาณมันไม่สมบูรณ์เนาะเลยทำให้ อ่า converter MOSFET converter ทำงานไม่สมบูรณ์หม้อแปลงเลยมีเสียงแต่ตอนนี้ก็มีนะแต่มีเสียงคางเบาๆถือว่าปกติ กำลังวัตต์ก็ปกติแล้วนะฮะ ทีนี้ เดี๋ยว เพิ่มกระแสขึ้นไป สิบแปดแอมป์เนาะ สิบแปดแอมป์เนี่ยต้องได้อยู่ราวๆหกร้อยวัตต์เนาะถ้าปกติ นะครับแล้วก็พัดลมนะจะทำงานอยู่ราวๆช่วงสี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยถึงห้าร้อยวัตต์พัดลมจะต้องหมุนนะครับ เดี๋ยวดูกำลังวัตต์ตรงนี้ก่อน อ่า ทีนี้พัดลมทำงานแล้วฮะช่วงสี่ร้อยวัตต์ ดูกำลังวัตต์สูงสุดนะฮะ ต้องได้อยู่ราวๆห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อยเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบแล้วหกร้อยเห็นไหมครับ อันนี้ถือว่าปกติเลยนะตอนนี้ปกติแล้ว พัดลมที่ใส่ไปเนี่ยจะเป็นพัดลมรอบไม่จัดนะต้องแจ้งลูกค้าก่อน ซึ่งการทำงานของพัดลมอ่าเสียงค่อนข้างเบา ก็ ก็หมั่นตรวจเช็คหน่อยนึงแต่พัดลมพวกนี้ มันเป็นพัดลมรอบไม่จัดมันก็ถามว่าอายุการใช้งาน มันอาจจะเสียยากกว่าพัดลมรอบจัดเนาะเพราะว่ามันหมุนไม่เร็วพัดลมพวกนี้มันเป็นพัดลมรอบจัดมันหมุนเร็วหมุนทุกวันเนี่ยไอตัวแกนมันจะ อ่ามันจะ อ่าสึกเร็วนะฮะมันจะสึกมันจะเสียหายได้เร็วกว่า พัดลมรอบ เบานะครับแต่พัดลมรอบเบามีข้อเสียคือระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีได้ ไม่เท่าพัดลมรอบจัดนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะฮะ แต่ว่า ก็พอโอเคอยู่ มีพัดลมดีกว่าไม่มีนะ พัดลมรอบจัดผมหาซื้อไม่ได้เนาะ นะครับอันนี้ซื้อมาไว้ คือถ้าถ้าลูกค้าจะส่งมาเปลี่ยนพัดลมอย่างเดียวเนี่ยผมไม่ได้รับเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าส่งมาซ่อมแล้วพัดลมเสียผมถึงจะเปลี่ยนพัดลมให้นะฮะ อ่าก็ซื้อมาสแปร์ไว้เอาไว้สำหรับ เปลี่ยนให้ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมอาการอื่นแล้วพัดลมมันเสีย อ่าก็เครื่องนี้เสียหายถือว่าเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะพัดลม อ่าต้นเหตุมาจากพัดลมสองตัวนี้เลยลูกค้าใช้งานแล้วไม่ดูแลพัดลมคือไม่ตรวจเช็คพัดลมไม่ใช่ไม่ดูแลถ้าเราตรวจเช็คสักนิดนึงมันมีเริ่มมีเสียงดังเริ่มหมุนฝืดอะไรเงี้ย ให้เราไปสั่งมาเปลี่ยนได้เป็นพัดลมขนาดยี่สิบสี่โวลต์ อ่ ความความขนาดพัดลมอยู่ที่ห้าสิบเซนเนาะห้าสิบคูณห้าสิบหนา หนาสองยี่สิบมิลนะฮะ ยี่สิบสี่โวลต์มีขายใน Shopee ใน Lazada มีขายเราซื้อมาเปลี่ยนได้เลย ซื้อมามันก็จะมีช็อกเก็ตมาแบบนี้เลยก็ถอดเปลี่ยน เสียบช็อกเก็ตกลับคืนนะครับก็ใช้ได้ อย่าปล่อยจนกว่าทิ้งไว้จนกว่าพัดลมมันไม่หมุนนะฮะเมื่อพัดลมไม่หมุนเมื่อไหร่ก็เนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะครับพังทุกเครื่องนะ ถ้าพัดลมไม่หมุนพังทุกเครื่องนะฮะสำหรับ Grid Tie อินเวอร์เตอร์ตัวสีแดงเนี่ยแล้วพังแล้วบางตัวก็แค่ ทรานซิสเตอร์ช็อตบางตัวไหม้สายฟงสายไฟบอร์ดทะลุทะลุเสียหายหลายส่วนเลยนะอย่างตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักพอสมควร นะครับอ่าอันนี้ก็ ถือว่าแนะนำแล้วก็ เป็นการเตือนผู้ใช้งานด้วยนะฮะที่ใช้ Grid Tie ตัวสีแดงเนาะ อ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ